สวัสดีครับ ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ huawei ขึ้น huawei ไอ ดี นะครับ ติดอีเมล ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไปล้างเครื่องมา หรือว่าลงโปรแกรมใหม่มา พอมันติด huawei ไอ ดี นะครับ วิธีแก้เนี่ย แค่ใส่รหัสผ่านของอีเมลตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ แล้วทีนี้ติดปัญหาตรงที่จำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ พอจำรหัสผ่านไม่ได้ปุ๊บ มันก็จะไม่สามารถข้ามหน้านี้ไปได้นะครับ แล้วก็จะไม่สามารถใช้งานเครื่องได้เลย เป็นเพราะว่ามันติดตัวอีเมลตรงนี้นะครับ วิธีการแก้คือเดี๋ยวเราจะต้องลงโปรแกรมใหม่นะครับ เพื่อไปลบรหัสล็อกหน้าจอ แล้วก็ลบรหัสอีเมลต่างๆ ภายในเครื่อง ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมลบและทำให้ดูนะ มาต่อกันนะครับ ตอนแรกที่บอกว่าจะต้องเอาไปลงโปรแกรม มันก็ต้องแกะเครื่องนะครับ แล้วก็ลงโปรแกรมผ่านคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ลงโปรแกรมผ่านคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็จะเข้าหน้าสู่ยินดีต้อนรับ Welcome แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ กดถัดไปเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ กดถัดไปต้องใส่ซิมกดข้ามได้เลยครับ Wi-Fi นะครับ กดข้ามได้เลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ กดข้ามเพื่อให้ขั้นตอนเสร็จเร็วๆนะครับ กดถัดไป กดเพิ่มเติม กดถัดไปนะครับ กดข้ามไปเลย ไม่ขอบคุณภายหลัง ภายหลังนะครับ ภายหลัง เปิดใช้งานตัวอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็ตั้งเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับ อุปกรณ์เครื่องใหม่ไปเลย แล้วตัวเครื่องก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้ว หน้าจอไม่ติดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมล็อกให้ดู อ่าล็อก ปลดล็อก เลื่อน ได้เลยนะครับ รหัสล็อกหน้าจอไม่มีแล้ว แล้วก็บัญชีอีเมลนะครับ ของ huawei ไอ ดี จากตอนแรกต้นคลิปนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว หายไปแล้ว แล้วก็บัญชี Gmail ต่างๆ ภายในเครื่องนะครับ ลบออกหมดแล้ว สามารถใช้งานได้เลยครับ ก็เหมือนกับเครื่องใหม่เลย เราก็ไปตั้งค่ารหัสผ่านหน้าจอ หรือไปตั้งค่าอีเมลใส่อีเมลตัวใหม่ได้เลยนะครับ อีเมลตัวเก่าเนี่ยมันก็จะไม่ติดอีกแล้วนะครับใส่อีเมลตัวไหนก็ได้นะครับ ใช้งานได้เลย เครื่องจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าลงโปรแกรมลบรหัสผ่านลบอีเมล <laughs> เรียบร้อยแล้ว <coughs> ใครที่ติดอีเมล ติด huawei หรือว่าติดล็อกรหัสหน้าจอนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ